ครับ สบายดีป้าลุง สบายดี FC ทุกท่าน พบกับช่องของบ่าวต้ายามแลงๆ ป้าลุงเอ้ย เสียงยังต่างเลย อันนี้ติดพลาสเตอร์ลดไข้เนาะ เขาเจ้าว่า <coughs> เป็นพลาสเตอร์ลดไข้ ไปหาหมอหว่างแลงเนาะป้าลุงเอ้ย ถืกยาไปสองเข็ม แทบสิย่างบ่ได้เลย ขาเป๋ปังเป๋ปังเป๋ ถืกฉีดยาไปสองเข็มแหน่กับยากินนำ <coughs> มาก็อาการก็ยังอะไรอยู่ ยังปวดตามกระต้นกระโตอยู่ เฮาก็อาบน้ำอาบท่าแล้ว มาก็สิซอยกันเข้าครัวป้าลุงเอ้ย <coughs> พ่อตาแม่ตากับเขาสามิวเพิ่นขึ้นห้องคองเนาะ บ่าวต้าก็เลยสิเข้าครัว <coughs> รอถ่าเนาะ ปิ้งย่างของกินเนาะ มื้อนี้มีหยังกินแหน่ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งมาชมกันเลย นี่อาหารของเฮามื้อนี้ <coughs> มื้อนี้บ่ได้หาของกินป้าลุงเอ้ย แถมอีกอย่างก็บ่าวต้าเป็นไข้ก็เลยบ่ได้ไปเนาะ ก็เลยตะกี้ว่าสิไปหาเห็ดอยู่ หากมันบ่ไหวเด้ ปวดเมื่อยตามกระต้นกระโตก็เลยบ่ได้ไป อันนี้เป็นหางงัว หางงัวได้จากมื้อนั่นน่ะ มื้อบุญน่ะเนาะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนหาง อันนี้เป็นพารา พารากับ <coughs> กระดูกติดซี้นเนาะ ย่างกระดูกติดซี้น ตัวนี้สิก้อย ตัวนี้ หางวัวสิก้อยสู่ครอบครัวกินเลยเนาะ จักไผสิเป็นเชฟมื้อนี้ อาจสิเป็นพ่อตาบ่จัก ได้มาจาก <coughs> ที่เฮาไปขัวงัวมื้อก่อนแล้วเนาะ เพราะว่าเป็นคนไปจับแหน่ ไปผูกแหน่ ก็เลยเพิ่นให้ค่าผู้ไปผูก แล้วก็ผู้ไปหาจับงัวให้เนาะ เพิ่นให้เป็นค่าที่ไปหาจับงัวมาไว้ให้ นี่ <coughs> เตรียมย่างให้มันสุกแล้วเฮาจั่งสิเอาออกมาก้อยเนาะ มีทั้งพารา มีทั้งหางพร้อม เดี๋ยวใช้เวลาย่างก่อนป้าลุงเอ้ย ย่างสุกนำแล้วป้าลุงเอ้ย พ่อตาเตรียมสิหั่นเป็นตอนเป็นตอน แล้วก็เตรียมสิก้อยบาดนี้ นี่หางวัวเฮาก็ <coughs> หางวัวน้อยเนาะ ก็เลยได้บ่หลายปานใด เอ้ ก็จะแซ่บอีหลี
ตอนหนึ่ง
โอ้ย เสีย ย่างจ้ำแจ่วเด้ งานนี้ให้พ่อตาเป็นเชฟไปเลย เพราะว่าบ่าวต้าบ่ค่อยถนัดกับเรื่องก้อยปานใดเนาะ กับเป็นไข้แน่ ก็เลย
เครื่องเนาะ คั่นเนาะ
ยังบ่อยากอะไรปานใด ว่าหมากเฟืองกับ โอ้ย อยู่บ้านนาโมงพู้นแหละหมากเฟือง เขตนี้บ่มี
ในบ้านบ่มี
เออ ในบ้านนี่บ่มี ฮะ
นั่นแม่นก่อน
ปาดเถอะ อยู่ในบ้านพู้น <coughs> ฟ้าฝนชลทาก็เตรียมสิมา ไผก็คือสิกินเงาะไปแล้วๆ เบิ่งทรง เดี๋ยวให้พ่อตาหั่นเป็นตอนเป็นตอนซะก่อนเด้
งามอยู่นะ
เป็นตอนน้อยๆ จ้ำแจ่วเด้เนาะ อายฮ้อนยังออกมาทวนๆ อยู่
ลายกับหนังมาใส่เนาะ
แม่น
สีหนัง
พ่อตาเตรียมสิปรุงแล้วป้าลุงเอ้ย <coughs> แน่ มื้อนี้มันบ่มีหมากเฟืองก็เลยใส่หมากนาวแทนเนาะ ใส่ก้อยกะ เพราะมันค่ำแล้วเด้ หาสิไปหาเอาก็จนมืดเลย มื้อนี้เป็นวันศีลกินเจมื้อนี้ สาวมิวย่างซั่นน่
สวัสดีป้าลุง
กระดูกเลย
บ่ได้หาของอยู่ของกินเด้ อันนี้ก็ของกินตั้งแต่มื้อบุญพู้นแหละนี่ก็
เหลือ
นี่ ใส่พริกป่นลงไปนี่ ทั้งหลายอันหลายแนวผสมเข้ากันเนาะ <coughs> มีทั้งซี้น มีทั้งหางงัว มีซี้นลืบออกจากกระดูกอันนั้นพะลามันนั่นแหละ ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่ปลาร้า
มีแต่แนวเค็มๆ นี่
มีแต่แนวเค็มๆ ว่าซั่น
จั่งบ่เปลือง
ใส่ผงชูรสลงไป นี่ นิดหนึ่งพ่อตา ใส่ต้นหอมลงไป นี่ ฝีมือพ่อตาแซ่บแน่นอนป้าลุงเอ้ย เสียดายแต่บ่มีหมากเฟืองใส่ นี่ ขะลนขะลนให้เข้ากันพุ้นน่ะ อันนี้เป็นเมนูที่ <coughs> เหิงๆ ได้กินเทื่อหนึ่ง ในรอบปีหนึ่งได้กินบ่เทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อ เพราะว่ามันบ่ค่อยสิได้กินอันประเภทหางวัวหางอันนี้นะ ก้อยหางวัว ถ้าซิมเบิ่งซะก่อนว่ารสชาติสิออกมาจั่งใดเพิ่นน่ะ
โอเค โอเค
เนี่ย โอเคแล้ว โอเคแล้วเพิ่นน่ะ เตรียมให้แบ่งให้พ่อน้องออนนำเนาะ เพราะว่ามีสองพูดเด้ มีสองส่วนแบ่ง แม่ตาเตรียมแบ่งให้พ่อน้องออนแน่ แล้วก็ให้กินเองแน่ แล้วล่ะป้าลุง อาหารเฮาก็ก้อยหางวัว ใส่ส้มมะนาว เสียดายบ่มีส้มหมากเฟือง นี่ มีทั้งปิ้งพะลาวัว แล้วก็ <coughs> ต้มหน่อไม้ แล้วก็นึ่งหมากฟักเนาะ อาหารเฮามื้อนี้ก็ แม่น เด้ บ่ได้ไปหาของกิน มื้อนี้เป็นวันพระ กินเท่าที่มี
เนาะ เด้อ คุณตาแล้วก็พันเด้อ กินข้าวมื้อนี้
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ยาย กินข้าวแลงนำลูกเด้อ คุณตา คุณยาย คุณพี่ คุณป้า แม่พันนำเด้อ เอฟซีทุกท่านเนาะ กินข้าวแลงนำกันเด้อ มื้อนี้ฝนตก มื้อนี้
ฝนตก
ฝนตก ฝนตกจ้าจ้าจ้าอยู่ตอนนี้
ฝนตก
ทั้งบ่าวต้าก็ทั้งเป็นหวัด ทั้งเป็นไข้ ป้าลุงเอ้ย ปุ้ย โฮมเข้ากัน ไปหาหมอถืกฉีดยาสองเข็ม แต่ว่าจะสิย่างบ่ได้ <coughs> สาวมิวจะสิได้ซ้อนรถมา ไปกับสาวมิวไปหาหมอ อาหารเฮาสิบ่หลายป้าลุงเอ้ย ก็กินเท่าที่มีหั้นแหละเนาะ ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
ก้อยหางงัวป้าลุงเอ้ย
สบายดีป้าลุง กินข้าวแลงนำกันเด้อ เบิดทุกคน
ซอยยังสุกหนังอยู่เลย
มองอะไรน้องพีช อันนี้นางหมักน้ำมาเนี่ย หมักฝาก
อยากกินไหม
เอาอะไรมันอยู่ในเบื่อ มันมีของ
ปากตัวเลย ต้นใหญ่เริ่มเลย
โอ้ แซ่บเลย ในรอบหลายเดือนบ่ได้กินก้อยหางวัว
แซ่บๆ เนาะ กินบ่
นี่ ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน ที่ทุกคน
กินข้าวแลงกับครอบครัวในวันฝนตกไปเลย ฝนตกอ่ะ ไปก้านกบก้านเขียดบ่ได้เด้อ มื้อนี้เป็นวันศีลวันพร
แม่น
คลำมื้อนี้
แม่น
หาของที่มีชีวิตบ่ได้ ถ้าเห็ดปวกคือสิได้อีกดอก เพราะว่าดึงเอา ถ้าขุดก็ขุดบ่ได้อีก
ปวกก็ใช้ได้บ่เห็น
แต่ปวกบ้านเฮายังบ่ออกเลยเนาะ
แม่น มันออกไปอยู่ทางอื่น
ออกไปอยู่บ้านอื่น
จังหน่อยฝนตกมาแฮงบ้านเฮาออก เขาเจ้าก็อยากออกแล้วบัด เฮาก็หาบัด
ถือกระสอบกระต่ายเลย เนาะ
เขาเจ้าเว้าว่าทางบ่อนเฮาไปหาปีที่แล้วนี่ ทางบ้านเราก็หาหลาย
ตอนนี้
มาว่าคือ ได้อยู่ 4-5 โลก็ยังมีว่า
เศร้าไข่ก็เริ่มซื้อกระเป๋ากระต่ายเลย
ไปหาที่อย่างนี้พ่ออยู่ตัวเหนานะ
ไปเห็นเข็มแพทย์สองเข็มก็ว่า ก็อยากเซาไข้เลย มันอยากเซา
ถ้าเห็นไปอยู่บ้านเฮานี่ราคาบ่แพง โลละ 200 ตอนอยู่หลังบ้านติดบ้านของบ้านน่ะ กิโลละ 300-400
เอา
ก็คือเอา
ไปหาขายได้เนาะ ได้กิโลหนึ่งก็คุ้มแล้ว
แม่
จำเท่าไหร่
เจ้าว่าโลละ 200 ได้ เจ้าว่ามันได้นะ มาขายเด้อ มันมีเห็ดปวกขายเลยพี่น้องเอ้ย ทางบ้านมาบอกว่า
เห็ดปวกกับหายากนะ
เห็ดปวกออกเดือน 5
เยอะมากเลย
ເຫັດປວກບ້ານເຮົາຢ້ານເດືອນໜ້າພຸ້ນ ຝົນຕົກ ຝົນຕົກແຮງ ດຽວນີ້ຝົນຕົກບໍ່ແຮງ ຢ້ານບໍ່ອອກ.
ແມ່ນ ດິນຍັງບໍ່ອອກເນາະ.
ເຫັດກໍອອກ ເອີ ໂອເຄດອກ.
ມັນຈຸ່ມແຮງ ເຫັດກໍອອກເກືອບເລີຍ.
ເຫັດກໍນີ້ໄປຫາຮອບເຊົ້າມັນຈະງາມ. ກໍມື້ນັ້ນລະເຮົາບໍ່ເອີ້ນໃຜ ແຕ່ວ່າເປັນຕາເດີ ສອງຄົນ.
ບ່າວຕ້າວ່າຊິອັກຢູ່ວ່າຊັ້ນ ແຕ່ວ່າຢ້ານລຸງອັນ ພໍ່ນ້ອງອ້ອນວ່າອັກໃນ.
ເອີ ທັງລຸງທັງປ້າ ນ້ອງອ້ອຍໄປເຫັນເຫັດປວກໄປຢາກແລ່ນ
ຢ້ານຕົກບໍ່?
ເອີ
ຫົວກອງໂພນ ຫົວກະໂຕກ
ເຫັນຂາວໆ ເພິ່ນວ່າ ເຂົາຮຽກວ່າກະໂຕກ ບໍ່ໃຊ່ເຫັດປວກ. ບໍ່ຕ້າກະໝູນນ້ຳ ຢ່າໝູນນ້ຳແລ້ວໄປພໍ້ຮັງມົດແດງເຂົາກໍຕ້ອນໜາວ ໄປອັກອາ ເອົາເລີຍ
ກໍໄດ້ເຫັນເຫັດປວກ ກໍໄດ້ວ່າ
ອ່ອນມາເດີ
ນ້ອງພອນມັນຢູ່ຂ້າງ
ຈຳຢາ ເປີດຢູ່
ນ້ອງພອນຢູ່ຂ້າງນ້ອງ ຂ້າງນ້ອງເບື້ອງໜ້າຂອງພອນ.
ເສຍດາຍໄປບໍ່ຮອດ ເຂົາເຈົ້າວ່າໄປຫາມາບໍ່ ວ່າຫາມາ ເຂົາເຈົ້າຫາຂ້າງລະສາມສີ່ດອກ
ອ້ອຍ ອ້ອຍ ມາເດີແຫຼະ ຈັກຮອດຢູ່ທາງໃດ.
ເຈົ້າຫາມາເຈົ້າໜໍ່ໄມ້ເຕັມຢູ່ທັງພື້ນຄັບ.
ຫາມາ ໃສ່ກະຕ່າລະເຄິ່ງກະໃສ່ຫາ
ແມ່ນເຂົາເຈົ້າຍ່ຽມໝົດຄືນພຸ້ນ.
ເຫັດປວກຖາມບ້ານນະ ຍ່າງກາງຄືນເຫັນໄວກວ່າ.
ມັນຍັງຄືກັນ ທຳມັນບານ ໄອ້ລະໂງກກັນວ່າ.
ເລື່ອງວ່າຢູ່ບ້ານພຸ້ນ ແລ້ວເຫັນລະໂງກ
ບໍ່ບ້ານກໍຄືມັນກໍນ້ຳຕອບຈັ່ງໄປ.
ໄດ້ແລ້ວກໍຮູ້.
ພາກັນອີ່ມນຳແລ້ວປະລຸງເອີຍ ເຫຼືອ <coughs> ແມ່ຕ້າ ພໍ່ຕ້າ ສາວມິວ ຍາຍເຖົ້າ.
ແກງຂີ້ເຫຼັກນີ້.
ເອີ ມານີ້ກໍຊິໄດ້ຄວາມລາພາຈາກລະປ້າລຸງ ຂອບອົກຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມເດີເນາະ. ຂອບອົກຂອບໃຈທີ່ເປັນກຳລັງແຮງເຊຍແຮງໃຈໃຫ້ມາຕະຫຼອດເດີ. ສະບາຍດີ.
ພໍ້ກັນໃໝ່.